สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมภูมิ เกียรติภูมิที่กองละครภูเขาเงาพยัคฆ์ครับ เห็นภูมิแต่งตัวชุดแดงเต็มอย่างนี้ แน่นอนครับผมเรามีฉากเชิดสิงโตสนุกๆมาให้ชมกันไปชมกันเลยครับ
เก็บตกเทศกาลตรุษจีนมาฝากค่ะที่กองละครภูเขาเงาพยัคฆ์วันนี้มีฉากใหญ่ที่ท้าทายภูมิ เกียรติภูมิและมันนี่ กิจจำนงที่ต้องมาเชิดสิงโตด้วยกันเป็นครั้งแรกที่สองหนุ่มแสดงความสามารถจนทีมงานนิวพาซ่าเลือกกิจกรรมนี้ให้ภูมิโชว์ในรายการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ขึ้นได้เลยเหรอ
อ่าให้เห็นหน้าเยอะปากแล้วโยกไปโยกมาเอาแค่นี้ก่อนไหมตอนยกก่อนยกอ่ะมาพร้อมเลยนะ
ยกยกยกขึ้นยกลง ยิ้มอยากอ่ะอะไรว่ากันไปมองกล้อง
บอกเลยว่ากว่าจะได้ฉากนี้ทั้งคู่ต้องตั้งใจและจดจำวิธีการเชิดและลักษณะของสิงโตอย่างละเอียดภูมิรับหน้าที่ส่วนหัวทำได้ดีมากส่วนมันนี่อยู่ส่วนลำตัวก็เก่งไม่แพ้กันค่ะพอคัดปุ๊บก็หมดแรงเลยทีเดียว
นั่นแหละเยอะๆเออ เออเออนั่นแหละ สอง เงินเงินเงิน
พี่ภูมิเหนื่อย
อ้าวเตรียม แต่ข้าแบงค์ตัดผ่าน เมื่อกี้ได้ดูเขาเล่นป่ะ
ผมยอมรับเลย หนักและแยกประสาทหนัก จริงป่ะ
และในฉากนี้ยังมีณดลกนีและบีสุกฤตที่จะต้องเชิดสิงโตประชันกับภูมิและมันนี่บอกเลยว่าฉากนี้พลาดไม่ได้จริงๆในละครภูเขาเงาพยัคฆ์ค่ะ
สิงโตคณะนี้เขาหน้าตาไม่ได้แบบ ความสามารถไม่ต้องก็ได้
เขามีต่อตรงต่อตัวนะเรามีอะไร
เรามีตัวต่อ
โอ้สู้แล้วสู้แล้วเธอ
สู้แล้วเราอ่ะ
เอ้ยเอาว่างดิเอาว่างเอาว่าง คณะเรายังไงอ่ะคณะเราสู้บ้าง
คณะอะไรบอกสิ
คณะตลก
เต้นไหมเคยไหม
ไม่เคยครับ
เคยแต่ดูเนาะ
เคยแต่เต้นครับ
หาเต้นยังไง อันนี้ตัวข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่จะใส่ตัวอย่างนี้
แล้วข้างหน้าต้องทำยังไงคะน้อง
ไปดึงลูกตากับพี่
อ๋อ
ชีวิตอยากทำอะไรอยากได้อะไรนะ
เออ
ได้ทำในละครหมดเลย
ภูเขาเงาพยัคฆ์ใกล้จะปิดกล้องแล้วรอชมกันนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.